สวัสดีครับ วันนี้เล่นที่ดินจะพาทุกคนไปที่ที่ดิน สิบสอง ไร่หนึ่งงาน สี่สิบเก้า ตารางวา เป็นสวนทุเรียนใจกลางชุมชน สวนทุเรียนสำเร็จรูปของตำบลท่าใหม่ อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีนะครับ เป็นสวนทุเรียนที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองท่าใหม่นะ ห่างตลาดเมืองท่าใหม่เนี่ยนะครับ เพียงแค่ สอง กิโลเองนะครับนะ ใกล้เนินนางพญานะฮะ หาดเจ้าหลาวเนี่ยเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีนะครับนะ แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญมหาวิทยาลัยบูรพานะครับนะ ที่ดินของเรานะฮะสะดวกนะครับ การเดินทางเข้าออกเนี่ยสบายมากๆครับ มีไฟฟ้านะฮะ มีบ้านพักคนงาน มีบ้านพักอาศัยนะครับ ทุเรียนเนี่ยประมาณสักนะฮะสองร้อยยี่สิบ ต้น ทุเรียน สาม ปีนะฮะ ปลูกเต็มพื้นที่เลยนะครับนะ วันนี้นะครับที่ดินของเรานะฮะโฉนดนสสี่จนะฮะ เราเปิดทำการขายอยู่ที่ สิบสาม ล้านบาทนะครับนะ ราคายังสามารถพูดคุยต่อรองได้ ถ้าทุกคนสนใจนะฮะโทรหาเราครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม เก้า เจ็ด เก้า เล่นที่ดิน Channel